สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตาม ฟุตบอลประจำค่ำคืนวันนี้กันนะครับ ผมก็วันนี้นะครับมีฟุตบอลรายการใหญ่นะครับจะนับหนึ่งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตลอด 1 เดือนก็คือ ยูโร 2020 นะครับ วันนี้จะเตะกัน นัดเปิดสนามนะครับ 1 คู่นะครับจะเป็นเกมระหว่าง อิตาลีเจอกับตุรกีนะครับ ผมก็เดี๋ยวมาติดตามเรื่องของความพร้อมกันนะครับ วันนี้จะวิเคราะห์แค่โดดๆ1คู่เท่านั้นนะครับ อ่ะไม่รอช้าละกันนะครับ ไปเริ่มที่ คู่นี้เลยละกันนะครับ ไปดูเรื่องของความพร้อมก่อนนะครับ ก็ ผลงานที่ผ่านมาถือว่าดีทั้งคู่นะครับ ตุรกีไม่แพ้ใครมาติดต่อกัน 6 เกมรวดแล้วก็ชนะมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ อย่างเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมานะครับ ก็มีการชนะอาเซอร์ไบจาน เสมอกินี และก็ชนะมอลโดวามานะครับ ส่วนอิตาลีนะครับไม่แพ้มาติดต่อกัน 13 เกมรวด จากทุกรายการนะครับ ชนะมาเยอะด้วยนะครับ อิตาลีชนะมาติดต่อกัน 8 เกมติดแล้วนะครับ ตั้งแต่บอลโลกรอบคัดเลือกจนถึงเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดนะครับ มีเกมที่สำคัญมากมายนะครับ อุ่นเครื่อง 2 นัดที่ผ่านมาชนะหมดนะครับ ชนะซานมาริโน 7-0 แล้วก็ถล่มเช็กไป 4-0 ในเกมล่าสุดถือว่า เป็นการเอาฤกษ์เอาชัยที่ดีนะก่อนจะถึงทัวร์นาเมนต์ใหญ่ครั้งนี้นะครับผม อ่ะไปดูเรื่องของตัวเลขกันบ้างแล้วกันนะครับต้องบอกว่า ตุรกีช่วงนี้ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ นักเตะหลายๆคนก็ถือว่า แจ้งเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความสำคัญกับ ทีมของตัวเองในเรื่องของต้นสังกัดนะครับ ตัวเด่นๆวันนี้ก็จะมีพวก คากาโซยุนคูจากเลสเตอร์นะครับ มีเมรีเดมิราจากยูเวนตุสนะครับ มีฮาคานชาวฮาโนกูจากเอซีมิลานแล้วก็มีพวก โอซานตูฟาน มียูซุฟยาซีซี่ แล้วก็กองหน้าตัวเก่งจอมเก่าด้วยอย่าง บุรายูมัสนะครับ ปีก่อนที่ผ่านมาคือพาลิวเป็นแชมป์ลีกได้ด้วยนะครับ ส่วนทางฝั่งของอิตาลีนะครับ ต้องรอเช็คความฟิตของ 2 คนคือมาโกเวลัตติ แล้วก็ลอเรนโซเปเยกินีนะครับว่าจะลงได้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดลงไม่ได้ก็ถือว่าอิตาลีเป็นทีมที่มีสตาร์ดังเต็มทีมและคือยุคหลังเนี่ย ในยุคของมันชินี่ก็คือมีนักเตะที่เปลี่ยนถ่ายเลือดใหม่มาเยอะแล้วก็ผลงานดีขึ้น นับวันยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็หลักๆที่คาดว่าจะได้ลงเล่นนะครับก็จะมีเคียรีนี่นะจอมเก๋าคู่กับโบนุชชี่นะครับ แล้วจะมีประตูเป็นดอนนารุมม่านะครับเป็นนายทวารดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับส่วนกองกลางจะมีแกนหลักที่ จอร์จินโญ่ นิโคโลบาเรล่าแล้วก็ลูก้าอาโมโนเอลโลกาเตลลี่นะครับ ส่วนแนวรุกน่าสนใจเพราะว่าอิตาลีช่วงนี้มีตัวดีๆหลายคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินซินเย่อิโมบิเล่และก็ โดมินิโกเบลาดีนะครับคือหลายๆคนผลงานดีต่อเนื่องนะครับ วันนี้ถ้าเกิดเทียบกันต้องบอกว่าอิตาลีภาษีดีกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมภาษีดีมากๆนะครับก็ ประสบการณ์ดีกว่า นักเตะดีกว่าเกรดบอลดีกว่าทรงบอลดีกว่าผลงานดีกว่าทุกอย่างแต่เกมเนี้ย ผมว่ามองว่ามันไม่ง่ายเพราะว่าเป็นเกมนัดเปิดสนามด้วยแล้วก็เป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ซึ่ง ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดนะครับ ผมมองว่าตุรกีวันนี้เป็นรองจริงแต่รอกว่าไม่มากนะครับผมคิดว่าโอกาส เสมอมีนะครับถึงแพ้น่าจะแพ้ไม่ขาดเพราะว่าเป็นทีมที่ ทีมเวิร์กดีเหมือนกันทีมหนึ่งเลยนะครับ ราคาเปิดมาวันนี้แพงนะให้อิตาลีต่ออยู่ที่ 1.25 นะครับซึ่งส่วนใหญ่ทัวร์นาเมนต์ใหญ่แบบนี้ผมคิดว่าการจะยิงขาดได้อะมันเป็นเรื่องที่ยากนะ ผมก็เลยมองว่าวันนี้เนี่ยเป็นเกมเปิดสนามทั้ง2ทีมน่าจะเน้นพอสมควรเลยนะผมคิดว่าวันนี้ สูสีนะครับไม่ง่ายสำหรับอิตาลีนะครับต่อให้เล่นในบ้านก็ตามนะครับ ผมว่าวันนี้เต็มที่นะสกอร์ออกมาน่าจะแค่เบียดไม่น่าขาดนะครับดังนั้นผมให้รองที่ ตุรกีกันละกันนะครับผมในเรท 1.25 นะครับ อ่ะนี่ก็เป็นหนึ่งคู่ที่คัดมาฝากกันในวันนี้นะครับผม สวัสดีครับ